ใน background เวลากล้องก็ถ่ายเราจะเห็นฉากหลัง อ่ะกล้องถ้ามันถ่ายแล้วมันเดินเวลาจะเดินขอเวลาจะเดินนะ ไม่ไม่ต้องปิดนะแต่ว่า เดี๋ยวเช็คก่อนก็ได้ กล้องพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
อ่ะปิดท้ายนะครับเราเหลือสิบนาทีพอดีนะครับเราจะสะท้อนผลการเรียนรู้แล้วก็เขาเรียกว่าภาษาคือ feedback ก็คือสะท้อนกลับว่าครูผู้สอนเนี่ยเป็นยังไงโดยภาพรวมห้องเราทั้งหมดเนี่ยที่เรียน เป็นยังไงบ้างได้อะไรอะไรที่เอาไปใช้ได้นะครับในการเรียนภาคเรียนที่หนึ่งทับหกเจ็ดมีคำถามอยู่หลายข้อให้คนละหนึ่งคำถามที่อยากจะตอบ ตอบตามความเป็นจริงไม่มีเมคไม่มีเอาใจครูผู้สอนไม่มีเอาใจเพื่อนโอเคไหม แน่ใจแน่ใจอ่ะ โอเคครับพร้อมครับ คำถามข้อที่หนึ่งใครตอบยกมือเนาะ ถามว่า นักเรียนรู้สึกอย่างไรเมื่อเจอครูครั้งแรก ก่อนจะได้เริ่มเรียนรู้และทำกิจกรรมร่วมกัน อ่ะหนึ่งคนครับ นักเรียนรู้สึกอย่างไรเมื่อเจอครูครั้งแรกก่อนที่เราจะได้เรียนรู้และทำกิจกรรมการเรียนร่วมกันตอนเห็นครั้งแรกอ่ะ เห็นที่แบบขึ้นมาม ห้า เรารู้ว่าจะได้เรียนกับคนนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยอ่ะหนึ่งคนครับ รู้สึกยังไง เอาครับ อ่ะตอบเองนึกว่าไม่มีความรู้สึกแต่ห้องอื่นรีบตอบไปแล้วอันนี้อ่ะไม่ไม่ต้องปิดครับเปิดไว้โอเคครับ ตากล้องครับอ่ะแทนมาได้เลยนะ
รู้สึกว่าเวลาครูก่อนจะได้เรียนกับครูได้ยินผ่านๆมาบอกว่าครูเป็นคนเคร่งครับต้องทำอะไรต้องแบบ เป๊ะตามขั้นตอนต้องมีระเบียบเป็นระบบต่างๆอะไรพวกนี้ครับ
โอเคโอเคกระแสนี้ครูฟังมาตั้งแต่ม ห้า รุ่นที่แล้วแล้วเพราะเขาไปเล่าให้ครูห้องประชาสัมพันธ์ฟังครูห้องประชาสัมพันธ์ก็จะมาสื่อสารครูต่อว่าครูพี่มีเด็กมาบ่นให้ฟังด้วยว่าครูเป๊ะแต่ว่าเด็กก็รู้สึกกดดันแล้วกลัวทำไม่ได้อะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วก็แบบเป็น step เป็นขั้นเป็นตอนคือไม่ค่อยเจออะไรแบบนี้ส่วนใหญ่ก็คือเจอการเรียนที่แบบว่าสบายใจแบบสบายๆครูคล้ายกันคนนี้คือมันไปได้ตามใจของนักเรียนแต่ว่าอันเนี้ยมันตามใจนักเรียนไม่ได้คือมันต้องแบบเหมือนขีดเส้นไว้อะ เราก็ต้องไปตามมาตรฐานของเส้นนั้นไม่มีนอกข้อนอกลู่นอกทางอะไรเงี้ยเนาะอ่ะรู้สึกว่ามัน
รู้สึกว่าแรกๆอาจจะเคร่งอะไรประมาณนี้
อ๋อพอรู้จักกันไปแล้วเป็นยังไงทีเนี้ย
ในบางเรื่องก็อาจจะไม่ขนาดนั้นครับก็ปกติ
อ๋อ <laughs> อันนี้ไม่เอาใจใช่ไหม
ไม่แน่ใจ
อ่ะสรุปก็คือเป็นคนเคร่งเนาะ ต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะภาษาเราคือเป๊ะเป๊ะแล้วก็เป๊ะอีกโอเคครับคำถามนี้ห้าคะแนนครับจำคะแนนตัวเองไว้นะจะได้ไปบอกครูถูกนะครับคำถามต่อไปครับคนตอบแล้วไม่มีสิทธิ์ตอบนะถามว่า นักเรียนได้อะไรจากการเรียนวิชาสุขะพละหรือเพศวิถีในครั้งนี้ครับหนึ่งคนครับ อ่ะ อ่ะส่งไมค์ให้เลยครับอ่ะข้างๆก็ได้ เอาสามวิชาเลยนะได้อะไรเอาคร่าวๆห้ามเกินหนึ่งนาที อ่า
วิชาแรกนะครับสุขะหนึ่งเราจะเรียนเกี่ยวกับระบบร่างกายเราก็จะได้รู้จัก ระบบร่างกายของเรามากขึ้นว่าระบบร่างกายต่างๆของเรามันทำงานด้วยอะไรบ้างมีหน้าที่อะไรสองนะครับสุขาเราเรียนเอ้ยพละเราเรียนเกี่ยวกับบัลเล่ต์เราก็จะได้รู้ทักษะวิธีการเล่นการวอร์ม
อืม
หรือใครที่เล่นไม่เป็นก็จะได้ฝึกทักษะนี้ด้วยส่วนเพศวิถีนะครับเราก็จะได้รู้จัก
อืม
การป้องกันเวลามีเพศสัมพันธ์หรือถูกคุกคามทางเพศได้รู้จักวิธีรับมือครับ
เนื้อหาเรื่องไหนที่เรียนกับครูแล้วถูกใจเป็นพิเศษครับทั้งสามวิชาเนี่ยเอาสักอันหนึ่ง
พละครับวอลเลย์
วิชาพละเจาะลึกทักษะอะไรได้ทักษะอะไร
วอลเลย์บอลครับ
มันมีทักษะเยอะแยะที่เราซอยเรียนกันสี่ห้าอย่างอันไหนที่ถูกใจที่สุดที่เรียน Dynamic Stretching Warm Up การเคลื่อนที่เล่นลูกสองมือล่างเล่นลูกสองมือบนการตัดสินอันไหน
การ เล่นสองมือล่างครับ
การเล่นลูกสองมือล่าง อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนตอบต่อในส่วนที่เจาะลึกลงไปอีกเนาะสรุปเขาบอกว่าเขาได้เรื่องของระบบที่สำคัญของร่างกายซึ่งครูไม่ได้สอนเลยแต่พวกเราไปค้นข้อมูลมานำเสนอกันเองได้มากได้น้อยก็อยู่ที่พวกเราอันนี้เนาะอันนี้สองคือทักษะวอลเลย์บอลอันนี้ก็สอนแหละแต่ด้วยเวลาที่มันไม่ต่อเนื่องมันอาจจะไม่ได้แบบเต็มที่เหมือนที่อยากจะให้เป็นสักเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าได้มากกว่าที่พวกเราเคยเรียนมาแน่นอนนะครับอันที่สามเพศวิถีมีบางเนื้อหาที่ดีมากๆอย่างเช่นตอนปิดท้าย หน่วยสุดท้ายที่เราเรียนกันไปอะนะครับอันนั้นแหละคืออยู่ในชีวิตจริงของเราและสามารถไปปรับเอาไปใช้ได้จริง เราปิดท้ายที่เรื่องของอะไรนะการขายบริการทางเพศใช่ไหมในทุกรูปแบบทุกช่องทางอ่า อันนี้โอเคครับอ่าอันนี้ไปยังตอบได้แบบ คือไม่ต้องกังวลนะคือตอบอิสระตอนชั่วโมงนี้ถ่ายทำรายการอยู่คือตอบอิสระเลยโอเคเนาะเป็นการสะท้อนมุมมองของเราไม่ต้องไม่ต้องไปซีเรียสนะคิดยังไงตอบอย่างนั้นนะครับอ่ะคำถามต่อไปครับ ถามว่า อะไรบ้างที่นักเรียนเรียนรู้ และเข้าใจจากวิชานี้อะไรที่เคยรู้และรู้มากขึ้นและนำไปใช้ได้จริงครับส่งไมค์ครับ นักเรียนเรียนรู้และเข้าใจอะไรจากสามวิชานี้ อะไรที่เคยรู้และรู้มากขึ้นกว่าเดิมและนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันครับสักหนึ่งคนหนึ่งอย่างครับได้คนที่เหลือ สุขะพละหรือเพศวิถีก็ได้อ่ะ นะครับหรือที่นั่งอยู่ก็ได้ครับมีสิทธิ์ได้ห้ามเหมือนกันถ้าคนไม่ตอบ อ่ะ มาเลยครับตากล้องครับแพนมาเลยครับ
หนึ่งนะคะวิชาสุขานะคะเราก็จะรู้เกี่ยวกับว่าระบบอาหารอะไรเงี้ยค่ะเวลาทานอาหารครบห้าหมู่พวกเนื้อสัตว์หรืออะไรเงี้ยค่ะ
แพนมาครับ อืม สุขศึกษารู้สึกว่าเราไม่ได้ไปที่เรื่องของอาหารและโภชนาการเราไปไหม เราเราถึงเรื่องของอาหารและโภชนาการไหม ไม่มีนะมีไหม ยังไม่มีนะรู้แค่ว่าระบบที่สำคัญของร่างกายใช่ไหม อ่ะวกไปประเด็นอื่นตัดสุขะออกไปไปที่พละแล้วก็เพศวิถีครับอะไรที่รู้หรือรู้มากขึ้นและนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน
เพศวิถีนะคะเกี่ยวกับยาคุมจะมีสองประเภทค่ะมี
ยาคุมกำเนิดใช่ไหม จริงๆมีสามชนิดนะครับแต่ที่รู้ชัดๆคือสองประเภทที่กินแบบคือยี่สิบเอ็ดเม็ดกับยี่สิบแปดเม็ดคลิปสั้นๆจากวันนั้นแล้วก็ใบงานที่เราทำกันไปถ้าใครตั้งใจทำเนี่ยวันนี้เราสามารถกินยาคุมได้อย่างถูกต้องด้วยแล้วก็ในโซเชียลมีคลิปอีกมากที่เราอยากจะรู้เพิ่มเติมถ้าอยากชัดเจนกว่าเดิมและแม่นกว่าเดิมเราก็ต้องเข้าไปค้นขึ้นมาอีกฟังซ้ำๆดูหลายๆรอบใช่ไหม อ่ะเรื่องของการใช้ยาคุมกำเนิดใช่ไหม มีเรื่องอะไรที่ถูกใจเป็นพิเศษไหมตั้งแต่เรียนในเทอมนี้
เกี่ยวกับการป้องกันเนี่ยค่ะบางคนที่ยกตัวอย่างนะคะมีเพศสัมพันธ์แต่ว่าไม่รู้วิธีป้องกันอย่างเงี้ยค่ะ
การป้องกันใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นการทานยาคุมรู้ว่าประจำเดือนมาตอนไหนอะไรยังไงนะครับแต่ว่าการส่งสัญญาณเราไม่ได้สอนไปตรงนั้นเพราะว่าเราเห็นจนชินแล้วแหละนะครับ อ่ะก็ คลุมเครือคลุมเครือสี่เต็มห้าจากคำถามนี้เนาะโอเคครับ อ่ะคำถามต่อไปครับเตรียมนะครับนักเรียนประทับใจอะไรเป็นพิเศษจากการเรียนรู้ครั้งนี้กับครู หนึ่งคนครับ นักเรียนประทับใจอะไรเป็นพิเศษจากการเรียนรู้ครั้งนี้กับครู ความประทับใจเป็นพิเศษสักหนึ่งอย่างครับ
ก็ประทับใจที่ครู
กล้องแพนได้
ตั้งใจสอนแบบที่พี่ๆเขาบอกมาค่ะ ถึงจะเคร่งแต่ว่าก็
พี่พี่
ที่เขาพูดต่อกันมา
<laughs> แสดงว่าเขานินทาครูมาเยอะว่างั้นเถอะ อาครูยอมรับครูยอมรับเพราะว่าครูก็ฟังมาเหมือนกันทั้งเด็กทั้งครูแต่ครูก็ คือพอพอมันยอมรับแล้วเราก็รู้สึกว่าเออดีนะที่เด็กเขาเขาก็ยังเห็นว่าเราเป็นคนที่เคร่งตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้แต่การเคร่งแล้วมันจะดีกับเธอหรือเปล่าครูก็ก็ไม่รู้เหมือนกันต้องดูผลลัพธ์ในอนาคตไม่ใช่ดูวันนี้แต่ดูระยะยาวเนาะมีอะไรอีกไหมที่นอกจากเรื่องของการเข้มงวดแล้วมัน มันรู้สึกดีต่อใจในการเข้มงวดแบบนี้
มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย
มีทั้งข้อดีข้อเสียเอาข้อดีเข้มงวดแบบนี้สอนจริงจังแบบนี้มันดียังไงนิดนึง
ก็คนที่เขาไม่ตั้งใจเรียน คนที่เขาไม่อยากทำเขาก็ต้องทำเพราะว่า
อ๋อคือไม่อยากทำก็ต้องทำเพราะว่าครูเป๊ะเป๊ะเป๊ะเหมือนถูกบังคับให้ทำต้องผ่านนะต้องผ่านการอบรมต้องผ่านการฝึกนะใช่ไหมแล้วมันไม่ดีต่อใจยังไงครับถ้าเป็นแบบ
ก็เหนื่อยค่ะ
<laughs> <laughs> ก็เลยลาบ่อยใช่ไหมมีช่วงนึงหนีหน้าไปสองสามคาบถ้าจำได้ อ่ะอันนี้แซวกันเล่นนะอ่ะโอเคครับเราเราจะเลทได้อีกนิดนึงเนาะอันนี้เอาห้าเต็มห้าจากคำถามนี้นะครับคำถามต่อไปจำคะแนนไว้นะถามว่านักเรียนมีความกดดันหรือกังวลเกี่ยวกับอะไรไหมจากการเรียนรู้ในภาคเรียนนี้หนึ่งคนครับ
มีค่ะ
มีครับว่าไปเลยครับบอกเพื่อนไปเลยอ่าบอกเพื่อนไปเลยกดดัน
มีความกดดันเกี่ยวกับเรื่องการเรียนวอลเลย์ค่ะ เพราะว่าหนูก็เล่นไม่เป็นแล้วพอมาเล่นมันก็กลัวเล่นไม่ได้
อ๋อคือความที่ไม่เคยเล่นและเล่นไม่เป็นด้วยแล้วมาเจอครูผู้สอนแบบที่เพื่อนว่าคืออันนี้ก็บอกว่าอุ้ยเป๊ะอันนี้ก็เล่ามาว่าครูจริงจังนะใช่ไหมมันก็เลยกดดันเพิ่มกลัวทำไม่ได้
ใช่ ใช่
แล้วเวลาอยู่ใกล้ครูเวลาครูไป train ให้แล้วครูแบบใช้คำพูดที่แบบกระตุ้นเธอแบบแบบเธอเกรงไหม
มาก
<laughs> กลายจากนั้นกลายเป็นกลัวเลยใช่ไหมกลายเป็นกลัวคือกดดันอ๋อโอเคอ่ะก็ตอบตรงประเด็นเนาะแทนคำตอบถูกใจหลายๆคนแหละนะครับก็คงประมาณนี้ครูเข้าใจความรู้สึกนี้ดีนะครับเพราะครูก็เคยถูกกดดันเหมือนกันแต่ในมุมมองครูการกดดันแบบนั้นมันทำให้เราผ่านจุดที่เราเผชิญสถานการณ์ตรงนั้นมาแล้วแล้วเราผ่านมาเราก็แข็งแกร่งขึ้นนั่นเองหรือเราอาจจะทำได้มากขึ้นแค่นั้นเองอ่ะห้าคะแนนครับจากคำถามนี้คำถามต่อไปครับเหลืออีกสิบห้าคะแนนจากสามคำถามครับยังพอมีเวลาให้ได้เลทเนาะนิดเดียวนักเรียนคิดว่าการเรียนรู้เทอมนี้เนี่ยแตกต่างจากการเรียนวิชาสุขภละหรือเพศวิถีในสมัยอดีตที่เธอเคยเรียนมาจนปัจจุบันนี้ไหมถ้ามันแตกต่างมันแตกต่างตรงไหนจากที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่เด็กๆจนปัจจุบันมันแตกต่างไหมแล้วที่เรียนกับครูมันแตกต่างจากสมัยนั้นตรงไหน
แตกต่างค่ะ
อืม
เพราะว่าตอนที่หนูเรียนเอ่อแต่ก่อนเขาอาจจะยังไม่เปิดเพเปิดกว้างเรื่องเพศค่ะ
อ่า
แต่ว่าพอมายุคปัจจุบันเขาเปิดกว้างเรื่องเพศมากขึ้นแล้วก็สังคมยุคปัจจุบันเปิดกว้างเรื่อง แอล จี บี ที คิว กันเยอะค่ะ แล้วก็นำมาปรับในการเรียนการสอนเรื่องเพศวิถีค่ะ
พูดง่ายๆคือเรื่องบางเรื่องที่เราไม่ควรมาพูดในชั้นเรียนหรือมาเรียนรู้นี่ก็ถูกนำมาเปิดเผยให้เห็นชัดๆกันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องเพศที่สมัยก่อนที่ว่ามันเป็นเรื่องน่าอายครูมาพูดทำไมใช่ไหมนักเรียนเอามาสนทนากันทำไมอะไรแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันทำไมแต่ว่าปัจจุบันนี้พอมันเปิดกว้างก็คือมันพูดกันได้สบายใจขึ้นพอรู้แล้วสบายใจขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บางคนอาจจะไม่เคยเห็นเฮ้ยมันมีอยู่จริงเหรอแต่พอเห็นปั๊บอ้าวเออว่าก็สบายใจขึ้นว่าซึ่งอนาคตเราจะต้องเจอสถานการณ์หรือเป็นคนที่อยู่ในคลิปหรือในสิ่งที่เราเรียนรู้ก็ได้ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เรื่องของเพศสภาพใช่ไหมจากที่เคยกังวลว่ามันขาดความมั่นใจต่างๆว่าครูจะยอมรับไหมปัจจุบันนี้ว่าอย่างน้อยครูก็เข้าใจเราแล้วว่าเราเป็นแบบนี้แบบนี้ก็ที่โรงเรียนก็ยังเข้าใจเราก็ถือว่าโอเคเนาะแล้ววิชาวอลเลย์บอลล่ะแตกต่างไหมกับพละอื่นๆที่เธอเรียนมา
เออ
ส่วนการเรียนก็แตกต่างค่ะ
อืม
เพราะว่าการเรียนแต่ก่อนก็ไม่ได้เคร่งเหมือนครูตอนนี้ เพราะว่าโรงเรียนเก่าหนูอาจจะไม่ได้เคร่งแบบการแบบตั้งแต่ขั้นขั้นตอนการวอร์มแล้วก็ขั้นตอนการเล่นมือบนมือล่างแล้วก็ขั้นตอนการเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่ได้มาแบบต้องจำเป็นว่าต้องเล่นได้ทุกคนหรือว่าทำอะไรขนาดนี้ค่ะ
อ่า อ๋อ ก็คือว่าอาจจะอ่านักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้อ่าลงไป under ใช่ไหมมีบอลให้ก็ปล่อยไปเล่นกันไปครูก็นั่งแบบดูเป็นกำลังใจให้แล้วก็อาจจะแนะนำบ้างแต่ไม่มีการมาตัดเป็น
ใช่ค่ะ
step ต้องเทคนิคอันนู้นอันนี้แล้วก็ไล่แบบฝึกไปแบบนี้ไม่เคยมีเคยเห็นรูปแบบการสอบอะไรแบบนี้ไหมในการประเมินวิชาพละ
ไม่เคย
ไม่เคยเลยใช่ไหมนี่เป็นครั้งแรกอ่ะโอเคครับเราจะไม่พลาดพิงถึงครูเก่าๆเนาะเพราะมันจะกระทบพาดพิงลงโซเชียลผลกระทบเขาเราก็พูดเป็นกลางที่สุดนะครับทุกคนเก่งหมดแหละแต่ว่ามันจะเก่งแบบไหนคนละแบบแค่นั้นเองอ่ะอีกสองคำถามครับห้าคะแนนคำถามต่อไปครับถามว่าถ้านักเรียนจะประเมินตัวเองในวิชานี้นักเรียนจะประเมินตัวเองให้เกรดอะไรเพราะอะไรครับหนึ่งคนครับตอบหมดยังทุกคนอ่าข้างล่างครับห้าคะแนนครับเอาเลยครับคะแนนแล้วถ้านักเรียนจะประเมินตัวเองในวิชานี้นักเรียนจะประเมินตัวเองให้เกรดอะไรครับเพราะอะไรอ่ากล้องแพนมาเลยครับวนมาดูได้ครับวนมาเลยครับถ่ายแบบ real time เลยครับสามร้อยหกสิบองศาเร็วครับอ่าถ้าจะประเมินตัวเอง
สำหรับหนูนะคะ หนูให้
อ่าฮะ
เกรด สองจุดห้า ค่ะ เพราะว่าหนูเล่นไม่ค่อยเก่ง แล้วก็ทักษะมันยังไม่ค่อยแน่นค่ะ
สองจุดห้าคือวอลเลย์บอลนี่ไม่ได้เลย
ใช่ ไม่ถนัดค่ะ
แต่ภาควิชาการสุขาเพศวิถีนี้พอไปได้แน่นอนใช่ไหม
พอไปได้ค่ะ
ถ้าครูจะกรุณาให้สักเกรดสี่จะเอาไหม
เอาค่ะ
<laughs> ก็เมื่อกี้บอกว่าประมาณสองจุดห้า
เอาสำหรับตัวหนูไงคะครู แต่ถ้าครูใจดีหนูก็เอาค่ะ
อ๋อ ถ้าครูใจดีก็เอาถ้าเกรดสี่กับสองจุดห้า สองจุดห้าตามความเป็นจริงกับเกรดสี่ที่ครูเขียนให้ไปมันมีผลต่างกันบ้างไหมในความรู้สึก
ต่างกันมากค่ะ เพราะว่ามันทักษะมันคนละระดับกันค่ะ
หมายความว่าถ้าถ้าให้สี่ไปอ่ะเธอประเมินตัวเองระดับทักษะไม่ดีเลยแต่ได้เกรดสี่วิชานี้ไปวันมีวอลเลย์บอลอยู่เยอะด้วยแล้วได้เกรดสี่ไปเนี่ยเวลาเราจะไปเล่าให้ลูกเราฟังหรือคนใกล้ๆตัวเราฟังเฮ้ยได้เกรดสี่จากครูชนะชนมาครูบีมานะแม่ได้ประมาณเลเวลเนี้ยเลเวลก็คือ A B C เนี่ยมันมันจะภูมิใจไหมในความรู้สึก
ไม่ค่ะ เพราะว่าเราทำยังไม่ถึงตรงนั้น
เนาะยังไม่ถึงแต่ครูจะพยายามช่วยให้ได้เกรดสี่เนาะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พยายามนะใช้คำว่าพยายามแต่ครูยังไม่ได้บอกว่าช่วยนะครับเดี๋ยวดูตอนอ่ะห้าคะแนนครับจำไว้นะได้กี่คะแนนเดี๋ยวไปบอกครูด้วยนะครับปิดท้ายครับคำถามนี้ห้าคะแนนครับเวลาเราหมดแล้วครูต่อไปก็จะบ่นครูเหมือนวิชาที่แล้วแหละที่ปล่อยห้องนั้นช้าครูก็ยอมรับนะครับฝากขอโทษไปแล้วนะเอ่อนักเรียนคิดว่าครูเป็นคนแบบไหนและอะไรที่นักเรียนจะเอาตัวอย่างจากครูไปใช้ในชีวิตประจำวันของเธอหนึ่งคนครับห้าคะแนนครับด่วนครับผมมาครับอ่ะส่งไมค์เลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาตอบแบบชัดๆเต็มๆไปเลยครับตากล้องแพนไปดูเลยครับ นักเรียนคิดว่าครูเป็นคนแบบไหนและอะไรที่นักเรียนจะเอาตัวอย่างจากครูไปทำได้ในชีวิตของเธอ
ครูเป็นคนมีระเบียบวินัยครับ แล้วก็เคร่งในเรื่องการสอนการเรียนมากครับ
อืม
ถ้าจะเอาทักษะของครูไปปรับใช้ในชีวิต อาจจะมี เอ่อความรับผิดชอบครับ
อาจจะมีความรับผิดชอบมากขึ้นทำอะไรมีขั้นมีตอน
ในเรื่อง ใช่ครับ แล้วก็ ใช่ครับ แล้วก็ความมีระเบียบ
เอาง่ายๆคือไม่ทำอะไรเล่นๆ
ครับ
แม้กระทั่งสอนก็ยังจริงจัง
ใช่ครับจริงจังมาก
บางทีก็ควรจะเล่นแต่ก็จริงจังใช่ไหม
ครับ
จนบางครั้งจริงจังเกินไปทำให้เธอถูกกดดัน
ใช่ครับ
เป็นความรู้สึก อ่ะโอเคความมีระเบียบวินัยเนาะเธอก็ไปดูเองมีระเบียบวินัยอะไร ปิดท้ายห้องเธอชอบบ่นอะไรครูที่สุด อ่ะตอบแทนเพื่อนหน่อย อะไรครับเขาชอบเมาท์มอยอะไรเกี่ยวกับครูเป็นข้อเสียของครูอ่ะหนึ่งเรื่องครับตอบเลยครับ อ่ะคนนี้ได้ห้าคะแนนแล้วมีคนตอบไหมครับแล้วก่อนไปแล้ว เอาความจริงเอาความจริงอ่ะ เอออ่าอ่าอ่าส่ง อ่า
หนูคิดว่าครูเป็นคนที่พูดแบบตรงมากค่ะครูแบบว่าบางทีเรื่องส่วนตัวของครูครูก็เล่าให้พวกหนูฟังหนูก็แบบตอนแรกหนูแบบเอออะไรอย่างเงี้ยแต่แบบฮะ แบบหนูตกใจมากแบบบางแบบเรื่องเรื่องนัดเด็กเอ็นหรือว่าแบบการค้าประเวณีหรือว่าการนัดผู้หญิง
เรื่องเรื่องลับที่ควรจะรับแต่ไม่รับ
ใช่เรื่องลับแต่ว่าครูก็เปิดใจเล่าให้พวกหนูฟังแต่ว่าพวกหนูก็แบบอาจจะแบบอุ๊ยทำไมแบบครูกล้าพูดแต่ในใจแบบว้า
รับไป
โอ้แบบว่าเรื่องลับอะไรอย่างเงี้ย
โอเคโอเคก็ไปเม้าท์มอยกันในห้องใช่ไหม อ๋ออ่าอ่าอ่าโอเคโอเคเพราะครูมองว่ายังไงความลับก็ไม่มีในโลกไม่รู้วันนี้วันหน้าก็ต้องรู้แต่ถ้าเขารู้แล้วเขาได้ใช้ประโยชน์จากเราในสิ่งที่เราผิดพลาดครูว่ามันดีกว่านะดีกว่าที่จะไม่รู้เลย ความผิดพลาดของเราวันนี้ก็คือถ่ายทอดให้พวกเธอต่อเธอก็ไปเอาไปไปปรับตัวเอาโอเคเนาะ อ่ะครูอยากให้นินทาครูมากกว่านี้แต่ว่าเวลามันหมดนะครับไม่เป็นไรนินทาครูแค่นี้พอเนาะกล้องอยู่หรือยังกล้องอยู่หรือยัง
ค่ะ
คัดหรือยัง
ยัง
โอเคครับตามนั้นนะอ่ะทุกคนที่นั่งสามคะแนนส่วนคนที่ตอบคำถามห้าเนาะไปวิชาต่อไปกันครับเดี๋ยวก็จะบ่นว่างเมื่อไหร่ก็เดินมากรอกคะแนนตัวเองโอเคนะ อ่ะครับแยกย้ายครับเท่านี้ครับเชิญครับ
ครูขามันกดหยุดยังไง
หกนาที
ครูมันกดหยุดไม่ได้ หนูกดหยุดไม่เป็น
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยว stop แต่มันหยุดเอง ครับ